วันนี้ข่าวมาจากทางรัสเซียค่อนข้างเยอะนะคะ มีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาอัปเดตกันสักหน่อยค่ะ ประเด็นแรกก็คือประเด็นการที่มีเครื่องบิน Su-34 ของรัสเซีย พุ่งชนอพาร์ตเมนต์ในประเทศตัวเองค่ะ กลาโหมรัสเซียปรับตัวเลขผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินทหารพุ่งชนอพาร์ตเมนต์ในเมืองเยียสนะคะ เพิ่มขึ้นเป็น 13 ศพแล้วค่ะ รวมเด็ก 3 คน แล้วก็มีชาวบ้านอีกกว่า 360 คนต้องอพยพออกจากพื้นที่ค่ะ สื่อรัสเซียรายงานความคืบหน้าเหตุการณ์เครื่องบินทหาร Su-34 ของกองทัพรัสเซีย พุ่งชนอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในเมืองเยียสทางตอนใต้ของรัสเซียใกล้ชายแดนยูเครน พบผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 13 ศพค่ะ ซึ่งในจำนวนนี้มีเด็กรวมอยู่ด้วย 3 คน แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 25 คนค่ะ จำนวนผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บดังกล่าวได้รับการเปิดเผยออกมาใหม่จากตัวเลขเดิมที่ระบุว่ามีผู้เสียชีวิต 4 คน และมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 19 คน หลังจากที่หน่วยกู้ภัยลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือและค้นหาผู้ประสบเหตุ โดยปฏิบัติการกู้ภัยจนตอนนี้ก็ยังดำเนินยังไม่เสร็จสิ้นค่ะ นอกจากนี้มีรายงานด้วยค่ะว่าชาวบ้านกว่า 360 คนรวมถึงเด็กนักเรียนของโรงเรียนที่อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุ ได้รับการอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัยแล้วค่ะ โดยหน่วยกู้ภัยสามารถช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่ถูกไฟไหม้ออกมาได้แล้วอย่างน้อย 68 คนค่ะ จากการเปิดเผยของกระทรวงกลาโหมรัสเซีย เครื่องบินลำเกิดเหตุกำลังอยู่ระหว่างฝึกซ้อมเครื่องบินในช่วงเย็นวันจันทร์ที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมา ก่อนที่อยู่ๆจะเกิดไฟลุกไหม้บริเวณเครื่องยนต์จนนำไปสู่การพุ่งชนอาคารที่พักอาศัย โดยนักบินสามารถดีดตัวออกมาจากเครื่องได้ทันค่ะ มีภาพวิดีโอออนไลน์ด้วยนะคะ คลิปวิดีโอบนโลกออนไลน์เผยค่ะ ให้เห็นเปลวไฟลุกไหม้และกลุ่มควันหนาทึบเลย ปกคลุมอาคารอพาร์ตเมนต์ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็มีข่าวลือด้วย มีกระแสข่าวลือออกมาว่า จริงๆแล้วเครื่องบินรบดังกล่าวเนี่ยไม่ได้อยู่ระหว่างการฝึกซ้อมอย่างที่รัฐบาลรัสเซียแถลง แต่ว่าบรรทุกกระสุนมาเต็มลำ เตรียมจะไปโจมตีที่ยูเครน อันนี้เป็นข่าวลือค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ว่าการตราสโนสตานะคะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองเยียสเนี่ย ออกมาปฏิเสธข่าวนี้ ระบุว่าถ้ามีการบรรทุกกระสุนจริง อาคารเนี่ยก็ต้องระเบิดอาคารไปมากกว่าครึ่งหลังแล้วนะคะ เพราะว่ากระสุนก็ต้องระเบิดด้วย อันนี้ก็เป็นคำโต้ข่าวลือนะคะ ด้านรัฐบาลรัสเซียก็ตั้งคณะกรรมการสืบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ขณะเดียวกันประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน สั่งการให้รัฐมนตรีสาธารณสุข รัฐมนตรีด้านการบริการฉุกเฉิน รวมถึงผู้ว่าการที่เป็นเจ้าของจุดเกิดเหตุลงพื้นที่ทันที พร้อมมอบความช่วยเหลือที่จำเป็นทั้งหมดให้กับผู้ประสบเหตุค่ะ สำหรับเมืองเยียสนะคะที่เกิดเหตุเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของรัสเซีย บริเวณทะเลอาชอฟซึ่งเป็นทะเลที่กั้นระหว่างพื้นที่ทางตอนใต้ของรัสเซีย กับพื้นที่ทางตอนใต้ของยูเครนค่ะ ซึ่งตอนนี้พื้นที่ดังกล่าวกำลังเป็นหนึ่งในสมรภูมิรบที่สำคัญในตอนนี้เลยนะคะ โดยเมืองเยียสเนี่ยยังเป็นที่ตั้งของฐานทัพอากาศของรัสเซีย มีประชากรอาศัยอยู่ในเมืองนี้เกือบแสนคนค่ะ ราว 90,000 คน มาดูเหตุการณ์มาดูเรื่องของการโจมตีของรัสเซียบ้างนะคะ รัสเซียเนี่ยตอนนี้มีรายงานว่ารุกโจมตียูเครนต่อเนื่อง แล้วก็ยิงขีปนาวุธถล่มหลายเมืองค่ะ รัสเซียยังคงเดินหน้าโจมตีหลายเมืองในยูเครน แล้วก็มีการยิงขีปนาวุธถล่มโครงสร้างพื้นฐานนะคะทำลายหลายร้อยหมู่บ้าน ให้ไฟฟ้าดับแล้วก็ไม่มีน้ำประปาใช้ค่ะ อันนี้เป็นรายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศหลายแห่งค่ะ รายงานตรงกันว่าเกิดเหตุระเบิดต่อเนื่องในหลายเมืองของยูเครนช่วงเช้าวันอังคารที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมา ขณะที่รัสเซียเดินหน้าบุกโจมตีโดยมุ่งเป้าไปทำลายโครงสร้างพื้นฐานสำคัญในกรุงเคียฟนะคะ เมืองซูโตเมียและเมืองเดนิโปรนะคะ ซึ่งคิริโล ทิโมเชนโก รองหัวหน้าสำนักประธานาธิบดียูเครนเปิดเผยว่า มีระเบิดเกิดขึ้น 3 ครั้ง ในเขตกรุงเคียฟค่ะ หลังจากเมื่อวานนี้รัสเซียเปิดฉากถล่มเขตเชฟเชนสกี้นะคะ ซึ่งเป็นย่านพลุกพล่านใจกลางเมืองทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีอย่างน้อย 4 คนค่ะ ขณะเดียวกันมีรายงานว่าโรงไฟฟ้าพลังงานแห่งหนึ่งในเมืองตนีโปรนะคะ ถูกขีปนาวุธโจมตี เช่นเดียวกับโครงสร้างพื้นฐานเมืองซูโตเมีย ซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่ราว 200,000 คน ก็ถูกโจมตีด้วยเหมือนกัน ในช่วงเช้าวันที่ 18 ที่ผ่านมาทำให้หมู่บ้านหลายร้อยแห่งไม่มีไฟฟ้าและน้ำประปาใช้ ซึ่งทางการก็ต้องเร่งจัดหาพลังงานสำรองสำหรับใช้งานให้โรงพยาบาลฉุกเฉินค่ะ นอกจากนี้ยังเกิดเหตุระเบิดขึ้นที่เมืองมิโคเลฟ ซึ่งเป็นเมืองท่าทางใต้ของยูเครน หลังจากที่ขีปนาวุธถูกยิงเข้าใส่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งภายในเมือง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย1รายค่ะ สถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนดุเดือดขึ้นนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุระเบิดรุนแรง ทำลายสะพานเชื่อมแคว้นไครเมียกับแผ่นดินรัสเซียเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา อันนั้นถือว่าเป็นชนวนของการโจมตีระลอกนี้เลยค่ะ ซึ่งที่ผ่านมารัสเซียเชื่อว่าเป็นฝีมือของยูเครน แล้วก็มีการตอบโต้ด้วยการยิงขีปนาวุธจำนวนมากถล่มกรุงเคียฟครั้งใหญ่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยรวมแล้ว 19 รายนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ 17 ตุลาคม รัสเซียก็เปิดฉากถล่มอีกครั้งค่ะ คราวนี้ถล่มกรุงเคียฟด้วยวิธีใหม่ก็คือด้วยโดรนกามิกาเซ่ค่ะ ซึ่งมีการระบุว่าซื้อมาจากอิหร่าน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 4 ราย ขณะที่ยูเครน สหรัฐ และชาติพันธมิตรก็ออกมาประณามนะคะ แล้วก็มีการกล่าวโทษอิหร่านด้วย ว่าต้องมีส่วนรับผิดชอบกับการสังหารชาวยูเครน ด้วยอาวุธที่อิหร่านจัดหาให้กับรัสเซีย ด้านกระทรวงกลาโหมรัสเซียยังคงยืนยันค่ะว่าปฏิบัติการพิเศษทางการทหารในยูเครนไม่ได้มุ่งเป้าไปที่พลเรือน แต่มีเป้าหมายอยู่ที่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานและการทหารทั่วยูเครนค่ะ นี่ค่ะก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะดุเดือดอีกระลอกหนึ่งหลังจากวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา มาดูงานเข้าอีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศอิหร่านค่ะ ซึ่งนอกจากที่จะมีเหตุประท้วงนะคะ ทั่วประเทศในตอนนี้แล้ว จากการที่ก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไปที่ประเทศอิหร่าน แล้วก็มีการตั้งสงสัยกันว่ามีการเจรจาแลกเปลี่ยนซื้ออาวุธหรือเปล่านะคะ อันนี้เนี่ยแหละค่ะทำให้พอมีการโจมตีด้วยโดรนกามิกาเซ่ปุ๊บ เราก็ตั้งข้อสงสัยกันค่ะว่าโดรนกามิกาเซ่ตัวนี้มาจากไหนเป็นเทคโนโลยีจากไหนนะคะ แล้วก็ยูเครนมีการโจมตีค่ะว่ามาจากอิหร่านนะคะ เป็นสาเหตุให้ยูเครนเรียกร้องให้สหภาพยุโรปคว่ำบาตรอิหร่าน บอกว่าต้องรับผิดชอบที่จัดหาโดรนกามิกาเซ่ให้รัสเซียใช้โจมตีกรุงเคียฟครั้งล่าสุดทำให้พลเรือนเสียชีวิตอย่างที่พลอยบอกไปอย่างน้อย 4 รายค่ะ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก อันนี้เป็นรายงานจากสำนักข่าวอัลจาซีราค่ะ รายงานว่าดมิโทร คูเลบานะคะ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของยูเครน โพสต์ข้อความลงบน Twitter หลังเกิดเหตุโจมตีกรุงเคียฟเมื่อวาน เรียกร้องให้สหภาพยุโรปรีบส่งระบบป้องกันการโจมตีทางอากาศและกระสุนเพิ่มเติม เพื่อรับมือกับการโจมตีของรัสเซีย พร้อมขอให้คว่ำบาตรอิหร่านฐานเป็นผู้จัดหาโดรนกามิกาเซ่ให้รัสเซียในการถล่มยูเครนค่ะ เหตุการณ์โจมตีครั้งล่าสุด อย่างที่บอกไปนะคะว่ามันเกิดมาจากโดรนกามิกาเซ่นะเกิดขึ้นในจุดเดียวกับที่ถูกรัสเซียโจมตีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งโดรนนี้นะคะมีชื่ออยู่ก็คือโดรนชาเฮด136 ค่ะ ที่สามารถระบุที่มาได้ว่าผลิตในอิหร่าน แล้วก็มีการส่งมอบให้กับรัสเซียในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา แม้อิหร่านจะออกมาปฏิเสธนะคะว่าไม่เคยจัดการส่งอาวุธให้รัสเซีย ทางการยูเครนเปิดเผยค่ะว่าการโจมตีซึ่งเกิดขึ้นในเวลาเร่งด่วนนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 4 รายค่ะ มิคาอิโลโปโดเลียกนะคะ ที่ปรึกษาประธานาธิบดียูเครนออกมาประณามอิหร่านว่าจะต้องรับผิดชอบต่อการสังหารชาวยูเครนในครั้งนี้ เหตุการณ์โจมตีในกรุงเคียฟทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างยูเครนและอิหร่านทวีความตึงเครียดมากขึ้นด้วยค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ยูเครนได้ออกมาประกาศลดความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิหร่าน พร้อมวิจารณ์ว่าอิหร่านกำลังเล่นบทเป็นผู้จัดหายุทโธปกรณ์ให้กับรัสเซียเพื่อนำไปใช้ในการสู้รบกับยูเครน โดยมีหลักฐานชัดเจนเป็นภาพถ่ายซากโดรนที่ถูกทหารยูเครนยิงตกค่ะ อย่างไรก็ตาม อิหร่านยืนกรานปฏิเสธเลยนะคะว่าไม่เคยจัดหาอาวุธให้รัสเซียเพื่อนำไปใช้สู้รบในสงครามยูเครนตามที่สหรัฐและยูเครนกล่าวหา โดยคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ค่ะ คือฮุสไซ อามีร์ อับดุลลอฮิยอนนะคะ รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่าน ตอบโต้ว่าสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่าน ไม่เคยจัดหาอาวุธใดๆ เพื่อให้นำไปใช้ในสงครามยูเครน และนโยบายของสหรัฐอิสลามแห่งอิหร่าน ขออภัยค่ะ สาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่าน ก็คือการต่อต้านการสนับสนุนต้านอาวุธให้กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพื่อเป้าหมายในการยุติสงครามค่ะ
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้